สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทนายสมพงษ์ทางช่องนักกฎหมายนอกแถวนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องนักกฎหมายนอกแถวด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ที่มาคุยเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ให้ช่วยแนะนำหน่อยว่า กรณีที่เราผ่อนรถไปแล้วผ่อนไม่ไหวมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ กรณีที่คนผ่อนไหวก็ไม่มีปัญหานะครับแต่บางคนผ่อนไม่ไหวนะครับ แล้วมีการ ฟ้องร้องกันตามมานะครับก็จะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็เลยมาแนะนำนะครับ เป็นเทคนิคหรือว่าเป็น ข้อแนะนำดีๆนะครับที่ผมจะแนะนำกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่ท่านผ่อนรถไม่ไหวนะครับ ท่านสามารถที่จะนำรถไปขายต่อได้นะครับ โดยการอาจจะขายให้ญาติให้คนรู้จักนะครับให้เพื่อนนะครับหรือว่าลงในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เมื่อท่าน สามารถหาคนมาซื้อต่อได้แล้วนะครับ ท่านต้องติดต่อกับทางบริษัทไฟแนนซ์นะครับเพื่อเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อนะครับซึ่งบริษัทไฟแนนซ์ เขาก็จะเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อให้ท่านนะครับหรืออาจจะทำเป็นบันทึกโอนสิทธิ์นะครับแล้วแต่ เงื่อนไขของบริษัทไฟแนนซ์นะครับเมื่อท่านเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อเป็นชื่อคนใหม่แล้วนะครับผลในทางกฎหมายนะครับ สัญญาระหว่างท่านกับบริษัทไฟแนนซ์นะครับซึ่งเป็นผู้ให้เช่าซื้อนะครับ ก็จะสิ้นผลทันทีนะครับ ความผูกพันที่มีนะครับก็สิ้นสุดลงนะครับท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆอีกนะครับ คนใหม่เขาก็ผ่อนต่อนะครับ ในการหาคนมาซื้อต่อนะครับ ท่านอาจจะ ขาดทุนบ้างนะครับหรือว่าอาจจะได้ค่าส่วนต่างค่าผ่อนที่ท่านผ่อนมาบ้างนะครับแล้วแต่เงื่อนไขหรือข้อตกลงกับผู้ซื้อคนใหม่นะครับแต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าถ้าท่านผ่อนต่อแล้วไม่ไหวนะครับผลเสียหายที่จะตามมามันมากกว่านะครับฉะนั้นผมแนะนำก็คือหาคนมาซื้อต่อดีที่สุดนะครับ ในการหาคนมาซื้อต่อนะครับให้ข้อคิดนิดนึงนะครับท่านต้องเปลี่ยนสัญญาอย่างที่ผมกล่าวนะครับกรณีที่ท่านส่งมอบรถให้คนอื่นผ่อนต่อโดยไม่ได้เปลี่ยนสัญญานะครับ คนที่ผ่อนต่อนะครับถ้าเขาผ่อนต่อไม่ไหวกลางคันนะครับ บริษัทไฟแนนซ์หรือว่าผู้ให้เช่าซื้อเขาก็จะมาฟ้องร้องท่านอยู่ดีนะครับฉะนั้นให้เปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าเกิดกรณีที่คนที่ผ่อนต่อนำรถไปขายต่อนะครับท่านก็อาจจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ได้นะครับฉะนั้น เวลาที่ท่านหาคนมาซื้อต่อ ท่านต้องเปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อยนะครับ กรณีที่2นะครับ ท่านหาคนมาซื้อต่อไม่ได้นะครับหายังไงก็หาไม่ได้นะครับ ทั้งลงในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ไม่มีใครมาซื้อนะครับ อาจจะเป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจ ฝืดเคืองนะครับบางคนก็ไม่อยากซื้อรถนะครับเพื่อเก็บเงินสดไว้กับตัวนะครับ กรณีนี้ก็มีวิธีการแนะนำนะครับว่าในการทำสัญญาเช่าซื้อนะครับกรณีที่ท่านไม่ได้ กรณีที่ท่านผ่อนไม่ไหวนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะนำรถไปคืนได้นะครับซึ่งในการนำรถไปคืนนะครับมันก็มีทริคอยู่นะครับมีเทคนิคในการส่งมอบรถอยู่ว่า ท่านต้อง มีหนังสือบอกกล่าวนะครับ ให้แก่บริษัทไฟแนนซ์ให้รับทราบนะครับกำหนดวันเวลาและสถานที่ในการส่งมอบรถให้เรียบร้อยนะครับ การส่งมอบรถนะครับ กรณีที่ท่านผ่อนไม่ไหวนะครับในทางกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 573 นะครับผู้เช่าสามารถบอกเลิกสัญญาเวลาใดๆก็ได้นะครับโดยการส่งมอบทรัพย์สินให้แก่เจ้าของนะครับซึ่งในที่นี้นะครับตามสัญญาเช่าซื้อนะครับเมื่อท่านผ่อนไม่ไหวนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะนำรถไปคืนนะครับ ในการคืนนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับว่าให้ท่านชำระ ค่างวดที่ค้างชำระให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำรถไปคืนนะครับ กรณีนำไปคืนแล้วก็ ไม่ตัดสิทธิ์บริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับซึ่งเป็นบริษัทไฟแนนซ์ที่จะฟ้องร้องนะครับในการฟ้องมานะครับก็ให้ท่านติดต่อทนายความเพื่อต่อสู้คดีนะครับ โดยหลักแล้วในการเข้าฟ้องเรียกมาเขาก็จะเรียกค่าส่วนขาดนะครับ ค่าส่วนต่างนะครับ ซึ่ง ร้อยทั้งร้อยในการขายทอดตลาดนะครับก็จะได้ขายได้ราคาน้อยกว่าราคารถยนต์ที่เช่าซื้ออยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ อย่างที่ผมแนะนำนะครับคือว่า ผ่อนไม่ไหว ก็ต้องนำรถไปคืนนะครับอย่างนี้น้อยเราก็ลดภาระ เราจะได้ดำเนินชีวิตต่อนะครับไม่ได้เครียดนะครับไม่ได้เกิดปัญหานะครับต่อไปในอนาคตนะครับ ในอนาคตเราก็แก้ปัญหาไปทีละช็อตนะครับ ก็มี2กรณีนะครับที่ผมแนะนำอย่างที่ผมกล่าวนะครับคือว่า1ก็คือ หาคนมาซื้อต่อนะครับกรณีที่2ก็คือผ่อนไม่ไหวจริงๆก็นำรถไปคืนนะครับ การแก้ปัญหาที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปทางช่องนักกฎหมายนอกแถวไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องนักกฎหมายนอกแถวด้วยนะครับขอบคุณครับ